สวัสดีครับ ผมนายจตุพร โซเกตรุ่ง รหัสนักศึกษา หกสองสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหก หมู่เรียน หกสองทับเก้าแปด สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องอาชีพศิลปินนะครับ โดยเนื้อหาที่ผมจะพูดก็จะมีความรู้ทักษะคุณสมบัติของอาชีพศิลปิน รายได้ต่อเดือนของศิลปิน บทบาทหน้าที่ความสำคัญของอาชีพศิลปินครับ อาชีพศิลปินภาษาอังกฤษคือ Artist โดยวันนี้ผมแต่งตัวเป็นจิตรกรนะครับ อันนี้คือผ้ากันเปื้อนครับ ซึ่งอาชีพศิลปินก็จะแตกแขนงได้หลายอาชีพมากครับ โดยผมจะยกตัวอย่างสิบอาชีพนะครับ หนึ่ง อาชีพศิลปินอิสระ ผลิตผลงานขาย เช่น ภาพเขียน ภาพประดับผนัง รูปปั้นต่างๆ ภาพพิมพ์ หรืองานศิลปะอื่นๆ สอง เป็นช่างฝีมือ ผลิตของใช้ต่างๆออกขาย เช่น เครื่องเขียน เครื่องหนัง ผ้าบาติก ตุ๊กตาที่ระลึก งานกระดาษ เปเปอร์มาเช่ ของกระจุกกระจิก สวยๆงามๆ ที่เป็นหัตถกรรม สาม เป็นนักเขียนภาพประกอบตามนิตยสารหนังสือต่างๆ สี่ เป็นนักออกแบบตกแต่งภายในอาคารบ้านเรือนและสำนักงานต่างๆ ห้า เป็นนักออกแบบสิ่งแวดล้อม เช่น จัดสวนสนามหญ้า สื่อต่างๆ ที่ใช้ในสาธารณะ หก เป็นนักออกแบบผลิตภัณฑ์ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ เครื่องเรือนต่างๆ เครื่องใช้ไฟฟ้า เจ็ด เป็นนักออกแบบเซรามิก เครื่องเคลือบ เครื่องปั้นดินเผา แปด เป็นนักออกแบบแฟชั่น เสื้อผ้า เครื่องประดับต่างๆ เก้า เป็นนักออกแบบเครื่องหมายการค้า ดวงตาต่างๆ สิบ เป็นนักออกแบบหีบห่อ เช่น ซองบุหรี่ กล่องใส่ขนม กระป๋อง ฉลากยา แชมพู เป็นต้นนะครับ โดยจะมีความรู้ทักษะและคุณสมบัติดังนี้นะครับ ด้านความรู้นะครับ หลังจากจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เลือกเข้าศึกษาต่อในคณะที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ เช่น คณะ มัณฑนศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากร เพราะมัณฑนศิลป์ หมายถึงศิลปะการออกแบบ และงานศิลปะทุกประเภท ยกเว้น วิจิตรศิลป์ โดยออกแบบดัดแปลง ด้วยความคิดสร้างสรรค์ หรือปรับปรุงสิ่งที่มีอยู่แล้วให้ดีขึ้น โดยคำนึงถึงระบบการทำงาน ความสะดวก ประสิทธิภาพ และความปลอดภัย รวมทั้งการประหยัดในการผลิต อันเป็นคุณสมบัติในแง่ของการใช้สอย นอกจากนั้นยังต้องคำนึงถึงความสวยงามทางด้านรูปร่างอีกด้วย สำหรับงานมัณฑนศิลป์ที่เกี่ยวข้องกับงานด้านสถาปัตยกรรมนั้นคือการออกแบบตกแต่งภายใน ส่วนงานมัณฑนศิลป์อื่นๆ เช่น งานพาณิชยศิลป์ งานออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ แฟชั่นดีไซน์ ก็ถือว่าเป็นงานด้านมัณฑนศิลป์ด้วยเช่นกัน ส่วนคุณสมบัติที่ต้องมีนะครับ คือต้องชอบกิจกรรมเกี่ยวกับนามธรรมเป็นอิสระ รักความงาม มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ชอบใช้ชีวิต และกิจกรรมแบบตามลำพัง ไม่ค่อยควบคุมตัวเอง มักทำตามใจที่ปรารถนา มีความต้องการแสดงออกถึงลักษณะของตัวเอง ชอบทางศิลปะ ไม่ชอบเลียนแบบ มีความคิดริเริ่ม มีความอิสระสูง มีความเข้าใจตนเองสูง มีความสามารถในการควบคุมตัวเอง มีความสามารถในการแสดงความรู้สึก หลีกเลี่ยงงานประเภทใช้ระเบียบแบบแผน รายได้ต่อเดือนนะครับ อาชีพศิลปินเป็นอาชีพอิสระ ดังนั้นเงินเดือนแต่ละเดือนจะไม่แน่นอน ตัวอย่างเช่น อาชีพจิตรกรอาจจะได้รับค่าจ้างวาดรูปขนาดเล็ก ตั้งแต่ราคาประมาณรูปละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง สามพัน บาท สำหรับศิลปินที่ได้รับรางวัลจากงานประกวดบ้าง แล้วอาจขายภาพได้ตั้งแต่ราคาประมาณ ห้าพัน บาทขึ้นไป ศิลปินที่มีชื่อเสียงอาจตั้งราคาภาพไว้ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป ส่วนภาพขนาดใหญ่อาจมีราคาประมาณ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปตามขนาดของภาพ เนื้อเรื่อง รายละเอียดในการวาดภาพ สถานที่ติดตั้งภาพ ชื่อเสียง และฝีมือของจิตรกร ซึ่งแต่ละเดือนจะมากน้อย แค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับจำนวนภาพที่จะนำมาขายและค้นกับ ชื่อเสียงของศิลปินท่านนั้นด้วยครับ สรุปแล้วเงินเดือนของอาชีพศิลปิน นั้นไม่แน่นอนเสมอไปครับ บทบาทหน้าที่ของ ศิลปินนะครับ ศึกษาค้นคว้าสร้างสรรค์งานศิลปะ ในรูปแบบที่หลากหลายตามความถนัด สะท้อน สภาพสังคมด้วยวิธีการทางศิลปะ ความสำคัญของอาชีพศิลปิน ศิลปินเป็น ผู้ที่มีหน้าที่สร้างสรรค์ศิลปะในสังคม ช่วยให้สังคมมีสิ่งสวยงามแปลกใหม่ และผลงานศิลปะ ก็กระตุ้นให้ประชาชนเกิดความปิติ เกิดความคิดความอ่านและการพัก พักผ่อนอย่างดียิ่ง สะท้อนสภาพสังคมด้วยวิธีการทางศิลปะนะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ